จ้า สวัสดีจ้าเพื่อนๆ ทุกคนนะจ๊ะเนาะ สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะเนาะ มื้อนี้ก็สิพาเพื่อนๆ เข้ามาชมเห็ดนางรมเทานะจ๊ะเนาะ อันนี้คือหน้าแรกนะจ๊ะเพื่อนๆ เด้อ เพิ่งเปิดได้ 3-4 มื้อนะจ๊ะ สิพาเพื่อนๆ เข้ามารับชมความดกนะจ๊ะเนาะ ของเห็ดนางรมเทานะจ๊ะเนาะ อันนี้คือก้อนหนึ่งนะจ๊ะเพื่อนเนาะ เพื่อนๆ เบิ่งติล่ะจ้ะเนี่ย มันดกแบบดกอีหลีเนาะจ้ะเนาะ ก็บ่ฮู้ว่าดอกเขาสิใหญ่ขนาดใดเด้อจ้ะเด้อนี่เด้อ ดกแบบดกแฮงๆ จนบ่มีที่ว่าง เต็มแบบเต็มหน้าก้อนเด้อจ้ะเนาะเพื่อนๆ อันนี้คือหน้าแรกนะจ๊ะนะ โรงเรือนนี่ก็ประมาณ 1,000 กว่านะจ๊ะเนาะ ของเห็ดนางรมเทานะจ๊ะ ช่วงที่ทดลองเฮ็ดครั้งแรกนั่น 200 ก้อนเนี่ย เขาบ่ได้ออกหลายขนาดนี้เด้อเพื่อนๆ เนาะ อันนี้คือชุดใหญ่เนาะจ้ะ 1,600 ก้อนจ้ะ เขาออกแบบหลายหลายอีหลีเด้อเพื่อนๆ เด้อ แบบหลายจนเต็ม ก็บ่ฮู้ว่าเขาสิใหญ่ขนาดใดเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งติล่ะจ้ะเนี่ย แหย่กันอยู่ว่าซั่นเนาะจ้ะเนาะเพื่อนๆ เนาะ คันเพื่อนๆ คนใดมีความรู้เนาะจ้ะเนาะ ก็แนะนำแหน่เด้อจ้ะ ว่ามันเป็นหยังคือออกหลายขนาดนี้ หรือว่ามันเป็นแค่เพียงหน้าแรกเนาะเพื่อนๆ เนาะ เห็นเนาะจ้ะ อันนี้เปิดได้ 3-4 มื้อเนาะจ้ะเนาะเพื่อน กำลังเริ่มออกเนาะจ้ะเนาะ กำลังเริ่มออก กำลังให้ผลผลิตเนาะจ้ะเนาะ ก็สิดูว่าดอกเขาสิโตขนาดไหนเนาะเพื่อนเนาะ นี่นะจ๊ะ ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่งนี่ออกเต็มแบบเต็มเกินไปเนาะเพื่อนเนาะ เบิ่งติล่ะจ้ะเนี่ย ช่วงนี้อาจสิบ่ได้เฮ็ดคลิปเนาะจ้ะเนาะเพื่อนเนาะ โทรศัพท์พังเด้อจ้ะเด้อ เพิ่งซ่อมแล้วนะจ๊ะเนาะ ก็บ่ได้เฮ็ดคลิปไปเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เนาะเพื่อน อันนี้คือเห็ดนางรมเทานะจ๊ะเนาะ เขาออกหลาย เขาแหย่กันหลาย กะดอกเขาก็สิบ่งามปานใดเนาะเพื่อนเนาะ ช่วงนี้อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเนาะจ้ะเนาะ ดอกก็สิบ่ค่อยสวยงามเท่าที่ควรเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าความดกเด้อพี่น้องเด้อ บ่ต้องย้านเลย ดกทั้งดกทั้ง โอ้ ดอกเขานะจ๊ะนะ ช่อหนึ่งช่อหนึ่งนี่นะจ๊ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมและติดตามและให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ท่านเพื่อนๆมีความรู้เรื่องเห็ดก็แนะนำแหน่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าก็เป็นมือใหม่สำหรับเห็ดคือกันเนาะจ้ะเนาะ เพิ่งเฮ็ดบ่ทันโดนคือกันเนาะเพื่อนเนาะ ขอบคุณเพื่อนๆทั้งหลายที่รับชมนะจ้า ถ้าเสียงบ่ชัด ภาพบ่ชัด มืดไปก็ขออภัยนะจ๊ะเนาะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันในคลิปใหม่นะจ๊ะเนาะเพื่อนเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า